โลกนี้มีสูงสูงต่ำต่ำ ถ้าจะเทียบแล้วก็เหมือน นั่งรถตามถนนขรุขระ เดี๋ยวเจอก้อนหินอย่างนั้นเดี๋ยวก็มันหลุมตรงนี้ตรงนั้น มันไม่ราบรื่น ที่จะให้มันราบรื่นก็มีอยู่อย่างเดียวก็ให้จิตใจของเราราบรื่นขึ้นมา จะได้มีสปริงในตัว เจอหลุมเจอบ่อเจอที่ ก้อนหินอะไรไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลงเราก็อยู่ราบๆของเรา สบายของเรา เพราะมีของดีอยู่ภายใน ถ้าเราไม่ทิ้งต้องก็ต้องยึดไว้เป็นของเราอยู่ตลอดเวลาเป็นที่ตั้งของเราตลอดเวลา ส่วนโลกนั้นก็เป็นไปตามเรื่องของเขาแต่ใจของเราอย่าไปเป็นตามเรื่องนั้น ให้มันราบรื่นจริงๆให้มันมั่นคงจริงๆพยายามรักษาไว้ รายงานนี่เป็นงานอันดับแรกของเรา ก็ส่วนใหญ่ที่เสียเพราะอะไรก็เพราะอันนั้นสำคัญกว่าอันนี้สำคัญกว่า นั่นแหละเรื่องงานของจิตใจนี่มันถูกทอดทิ้ง มันเด็กกำพร้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีใครเหลียวแล แล้วใครจะเหลียวแลได้นอกจากเราเนี่ยนะที่จะมาดูแลเขา สร้างที่อยู่ให้เขาสร้างที่ให้มันดีๆแล้วก็รักษาให้มันดีด้วย ให้เธอว่างานนี้มาก่อนงานอื่นทั้งหมด ถ้าตรงนี้ดีแล้วถนนจะเป็นยังไงจะขึ้นจะลงจะยังไงมีลาภก็เสริมลาภมียศเสริมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ ขึ้นขึ้นลงลงไปตามเขา เราไม่ต้องไปตามเขา เรามีสปริงอยู่ในตัว แต่ไม่ใช่เฉพาะเราที่จะได้รับอิทธิพลอันนี้ด้วยถ้าว่าใจของเราตั้งมั่นดีอยู่ในคุณธรรม พลังที่เราส่งให้คนอื่นเขา ก็ยังเป็นพลังที่ดี จะตั้งใจตั้งใจส่งหรือไม่ตั้งใจส่งแต่มันมีก็มีพลังอยู่รอบตัวมัน สนามแม่เหล็ก รอบตัวเรา มันจะพลอยดีไปตามเราด้วยเขาจะรับ กระแสดีจากเราด้วย เขาก็พลอยเย็นใจ เพราะฉะนั้นเพื่อเราด้วยเพื่อเขาด้วยแล้วก็พยายามดูแลจิตใจของเรา ให้มันมีที่ตั้งอยู่ภายในมีที่อยู่ภายใน เวลาไปนู่นไปนี่ไม่ต้องไปขึ้นขึ้นลงลงตามถนนที่ขรุขระ ถนนของเรามันจะลาดยางอย่างดีแหละ